ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดอุบลเหมือนกันนี่แหละครับ อยู่อำเภอวารินนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่ร้านนะครับ ก็ให้ส่ง Grab ก็ส่งได้เหมือนกันครับ หลังจากยิงเสร็จก็จะเรียกพนักงาน Grab มาส่งนะครับ ส่งร้านส่งทุกวันทั่วประเทศ อยู่ในตัวเมืองอยู่ใกล้อยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้ก็ส่ง Grab ได้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น Glock ยี่สิบหก น้องเขาก็สั่งกระสุนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งมาวันนี้แรง หกร้อย บาร์นะครับ เพิ่มไปด้วยหนึ่งกล่องนะครับ ทางร้านก็ยิง test ด้วยกระสุนตัวแรงนี่แหละครับ ตัวนี้ให้ดูเลยนะครับ ยิงทดสอบเนาะอ่ะ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ ยิงแล้วมันจะมีแค่เสียง แค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะฮะ ยิง test กึ่งอัตโนมัติครับ โอ้เสียงดังแน่นมาก บิดคันตรงนี้ขึ้นกดไกแช่ไว้เป็นการยิง full auto นะฮะโอ้อ่ะชอบก็ทักมาครับที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นครับผม มีหลายมากๆครับ add ไลน์มาตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ